เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลนะคะ กับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S นะคะ เป็นตัวซีดานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ บอกเลยว่าคันนี้สวยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับพินอีกเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์รวมรถเกรด A นะคะ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถสวยๆคุณภาพดีๆ อย่าลืมนึกถึงเพชรยนต์นะคะ วันนี้พินอยู่กับเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S ตัวซีดานนะคะ เป็นตัว สี่ ประตูสวยๆเลยพี่ๆ มาพร้อมสีขาวมุกเดิมแท้รอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆเลยนะคะ พร้อมกับล้อแม็กสีเทาสวยๆยางใหม่ด้วยนะคะ คันนี้นะชุดแต่งรอบคันสวยๆ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพร้อมกับมือเปิดโครเมียมสวยๆ แล้วก็เป็นรถที่ใหม่กริบทั้งภายนอกภายในนะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น ไฟท้ายได้มาแบบ แอล อี ดี สวยๆ เซ็นเซอร์ท้ายได้มาแบบ สี่ จุดเลย มีท่อคู่มาให้แล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ บอกเลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ๆนะคะ แค่พี่ๆซื้อรถกับเราได้คันนี้ไปนะคะ พร้อมหน้าจอทัชสกรีน รถที่แต่งให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ ใครชอบรถสไตล์แต่งพอเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสวยๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์นะคะ กระจกนะคะ บอกเลยว่าได้เป็นแบบกระจกแท้จากบริษัท Mazda เลย จากโรงงานแท้เลยนะคะ ไฟท้ายเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วด้วยเรียบร้อยคันนี้ ได้มาแบบสวยๆเลยพี่ๆ เพชรยนต์รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอใหม่ กลับสีหรือเล่มชำรุดสูญหายใดๆนะคะ บอกเลยว่าได้มาพร้อมกับความใหม่กริบคัดเกรด A มาแล้วเรียบร้อยนะกับรถนะคะ รถที่เพชรยนต์รับมานะคะพี่ๆได้ตรวจเช็คนะคะ คุณภาพรถมาแล้วนะคะ ก่อนรับซื้อนะคะ พร้อมกับคันนี้นะคะ เห็นไหมพี่ๆนะคะ บอกเลยว่าไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สนิมไม่มีเกาะนะคะ ยางได้มาแบบยางดันลอปปีใหม่ด้วยพี่ๆสวยใหม่กริบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้ทุกคันเลยนะคะ มือเปิดนะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วย เพราะว่าเขาแต่งมาให้นะคะ พร้อมกับแผงกันสาดนะคะ บอกเลยว่าไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าใช้มากๆเลยทีเดียว แล้วก็ปุ่มเป็นแบบกุญแจ smart keyless นะคะ ได้มาแบบแผงประตูใหม่เก็บกริบยางนะคะ สวยสะอาดสะอ้านนะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบทั้งภายนอกภายในเลยยางขอบประตู <coughs> นะคะ <coughs> ไม่มีชำรุดใดๆเลยนะคะพี่ๆ พร้อมกับ ด้านคนขับปรับไฟฟ้านะคะน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะคะเป็นน็อตเดิมแท้จากโรงงานคันนี้ไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับไม่มีเปลี่ยนฝามาแน่นอนนะคะพร้อมกับ อ่า แผ่นเพจจากโรงงานนะคะเม็ดอาร์คเดิมนะคะยางนะคะบอกเลยว่าไม่มีเสื่อมสภาพสมบูรณ์นะคะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ๆนะคะบอกเลยว่าป้ายแดงน้องป้ายแดงเลยพี่ๆนะคะป้ายแดงราคา สูงนะคะแต่คันนี้ลดลงมาจากป้ายแดง ตั้งเกินครึ่งพี่ๆแล้วได้แบบรถใหม่ ราคามือสองแต่รถสภาพใหม่ป้ายแดงมาใช้งานพี่ๆบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะพร้อมกับ ผนังฝ้าเพดานนะคะใหม่กริบ ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยเปื้อนรอยเปื้อนหน้าจอทัชสกรีนนะคะ พร้อมกับแอร์นะคะเย็นฉ่ำเลยพี่ๆพวงมาลัย full multifunction หน้าจอทัชสกรีนนะคะช่องแอร์บอกเลยว่ากระจายความเย็นได้ดีมากๆนะคะพร้อมรถคันนี้ได้มาความใหม่กริบออปชั่นจัดเต็มนะคะสังเกตได้เลยว่ารถใหม่ไม่มีแม้แต่ฝุ่นไม่มีแต่ร่องรอยการใช้งานหนักนะคะพี่ๆนะคะเบาะปรับแบบ manual นะคะสะดวกสบายต่อการใช้งานเพิ่มความแข็งแรงคงทนให้กับตัวรถด้วยนะคะพร้อมกับ แผงประตูบาน ด้านหลังผู้โดยสารนะคะไม่มีเปลี่ยน ฝามาแน่นอนค่ะพร้อมกับยางขอบประตูใหม่กริบเลยพี่ๆแผงประตูใหม่กริบกริบน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีเปลี่ยนใดๆนะคะบอกเลยคันนี้สมบูรณ์ไม่มีชน ไม่มี กรอใหม่มาแน่นอนนะคะรับประกัน ของเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอใหม่นะคะมาพร้อมความสะอาดสะอ้านใหม่กริบนะคะด้านในนะคะบอกเลยเป็นรถที่น่าใช้มากๆกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยพี่ๆนะคะรถใหม่สภาพนางฟ้าแต่มากับราคามือสองนะคะรถ ราคาไปแล้วจากป้ายแดงเกินครึ่งอีกนะคะพี่ๆพร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะไปปรับสภาพอีกนิดหน่อยได้รถเหมือนใหม่ มากๆไปใช้งานเลยได้รถป้ายแดงไปใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะบอกเลยไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาอธิบายเพราะรถคันนี้ใหม่มาก พี่ๆนะคะ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีร่องรอยการชนไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ รอยปีนฟุตบาทไม่มีให้เห็นนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เหลี่ยมคมสันตัวรถชัดเป๊ะนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารกว้าง นั่งสบายนะคะ เหมาะกับแม่ๆหรือวัยรุ่นเพิ่งจบใหม่นะ คันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวได้ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะคะ บอกเลยว่าสวยใหม่กริบดอกเบี้ยพิเศษ จัดได้นะคะ ขอแค่เครดิตดีพี่ๆได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ พร้อมกับได้รถใหม่ สภาพ ป้ายแดง แต่ราคามือสองไปใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ พร้อมกับบริการหลังการขายด้วยนะคะ พี่ๆนะ เรามีบริการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำเลยนะคะ เป็นบริษัทชิคนะคะ ตรวจสภาพให้นะคะ แล้ว ตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยพี่ๆ พร้อมกับ เรารับกันหลังการขายนะคะ แถมฟรีบริการ รถสไลด์ ฟรีนะคะ หนึ่ง ปีนะคะ เป็นบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ฟรี หนึ่ง ปีเลยใช้งาน ได้ยาวๆเลยพี่ๆนะคะ พร้อมกับเซลล์น่ารักบริการดีมากๆเลย ใครชอบถูกใจคันนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้พินด้วยนะคะ เดี๋ยวพินจะเข้ามาอัปเดตรถใหม่ ในทุกๆวันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะขอ อนุญาตนะคะ จะว่าจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดู แต่ว่า เราถือกล้องเองเราเปิดไม่ได้ ยังไงเดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ใครชอบคันนี้ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม หรือเข้ามาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้นะคะ พินจะขออนุญาต ปิดคลิปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ